มาดิ แล้วสวย สวยครับผมเก็บไปหนึ่งอีกตัว โอ้โหไม่ตาย สวยแต่สองอีกตัวนะ ขวามือขวามืออีกตัวเมื่อกี้ซ้ำก่อนขอซ้ำก่อน อุ้ย สวยครับผมเฮ้ยมาเลี้ยวมาดิ โอ้โหสองตัวสองตัวเก็บตัวหลัง สวยครับผมเก็บไปหนึ่งมาดิกระโดด สวยโอ้โห และแล้วผม ได้มาลงวงฟ้า เกมนี้ อะไรของกู ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ผมจะมาลงแรง Free Fire หนึ่งสี่กันอีกเช่นเคยนะผม ผมจะเป็นราชาหนึ่งสี่ให้ได้เลย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายกันไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โหวงฟ้าของดีจัดเลยนะ โอ้โห ไม่มีซองเลยวะ อยากได้ซองยาวว่ะเฮ้ย เหรียญพันสอง โอ้โหแล้วผมก็ได้เดินมาที่เมืองแห่งนี้ ไม่มีใครสักคน เฮ้ยมีตัวมีตัวเสื้อแดง อุ้ยโอ้โห โอ้โหสิบยี่สิบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ยังไงมาดิ ไปตั้งไอ้วอลปิดไว้ เดี๋ยวมา สวยครับผมเม็ดเดียวแตกโอ้โหผู้บ่าวเสื้อแดงไปไหนจ้าไม่มีเพื่อนเหรอพี่พี่ลงหนึ่งสี่นะเฮ้ย ตอนนี้ผมก็กำลังไปเมืองด้านหน้าเพราะวิ่งมาตั้งนานไม่มีเฮ้ย โหเจอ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  ถ้าเจอแบบนี้เราห้ามรีบยิงนะเราต้องวิ่งไปให้ใกล้เขาที่สุดนะเพราะ เขาอยู่แบบเราอยู่ที่โล่งไงเราจะสวนเอ้ยเขาจะสวนมาได้เฮ้ย มาดิ แล้วสวย สวยครับผมเก็บไปหนึ่งอีกตัว โอ้โหไม่ตาย สวยแต่สองอีกตัวนะ ขวามือขวามืออีกตัวเมื่อกี้ซ้ำก่อนขอซ้ำก่อน อุ้ย สวยครับผมเฮ้ยมาเลี้ยวมาดิ โอ้โหสองตัวสองตัวเก็บตัวหลัง สวยครับผมเก็บไปหนึ่งมาดิกระโดด สวยโอ้โห เฮ้ย พี่ชาย ตึงไปหรือเปล่าเก็บสี่โอ้โห เก็บสี่นะเฮ้ยตึงเกิน ก็อืม พี่เป็นราชาหนึ่งสี่นะ โทษทีละกันนะทีมนี้ผมพี่พี่ขอโทษละกันเด้อ แล้วยังไงชุบแบบนี้ ยืนชุบแบบนี้ อ้าวชุบเสร็จเฉยมาดิ โอ้โหไม่โดน มาดิ เดี๋ยววิ่งอ้อมไปด้านบนนะ ไปดักด้านบนดีกว่า อยู่ไหนจ้า อยู่ใต้สะพานนี่เลยเหรอมาดิกระโดด สวยโอ้โหเก็บไปอีกหนึ่งตัว สวยครับผมโอ้โหชิวๆหกคิว มีตัวลงหรือเปล่า อ้าว สวยดีครับโอ้โห โอ้โห ดาวร่วงร่วงร่วง มันล่วงยังอะล่วงไหนอะ มีอีกหรืออ่ะ เฮ้ย ลอยได้เฉยโอ้ สงสัยมันมันไม่กล้าลงมานะเพราะเอ้ยมีตัวมีตัว เพราะพี่อยู่ไงมันเลยไม่กล้าลงมายังไง อ้าว โหเก็บของไม่ดูไม่ดูนี่ติดพี่ไงเนาะ นี่มันติดพี่ไอวอลปิดไป โหวิ่งไป มันอยู่อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน เดี๋ยวพี่ตามกัดไม่ปล่อยจังหวะนี้ยังไงโอ้โห อ่อนเกินแปดคิวชิวๆ โอ้ตอนนี้เหลือยี่สิบยี่สิบสี่คนแล้วนะ โหพี่มึงใส่ชุดก็ตึงว่ะฝีมือก็ตึงว่ะ โหเกิน ซื้อเกาะสี่หน่อยแล้วกันไอวอลหน่อยแล้วกันสโคปโอเคสวยตอนนี้ของผมฟูลแล้วนะของเต็มจัดเลยตอนนี้ อัพสามตั้ง สองปืนเลยนะ เฮ้ย ยังไง โอ้โหมีไอวอลซะด้วยไอตัวนี้ เดี๋ยวเจอพี่หน่อยละกันระเบิดสามเม็ดจัดไป โอ้ยมีอีกมีอีก อุ้ย สวยแล้วผมเก็บไปหนึ่งเฮ้ยโอ้เกือบตายเลือดเหลือสิบเจ็ดอุ้ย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  เดี๋ยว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 เราถอยก่อนนะถอย พันเลือดก่อน พันยาพันยา สวยมาเถอะมาเถอะมาเถอะ ทั้งที่ก็ไหวมาเฮ้ยซับก่อนสวย มาหรือเปล่า เอาดิอุ้ย โห สิบคิวชิวๆ เหลือสิบเก้าคน มีตัวมีตัวโดด สวยครับผมโอ้โห สิบเอ็ดคิว เฮ้ย ตึงเกิน พี่ชายตึงเกินไปละ ขอปัญญาหน่อยละกัน มีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่าตอนนี้เราอยู่ใกล้วงวงสุดท้ายมากที่สุดเลยนะ เราไม่ต้องไปไหนละอยู่แถวนี้แหละ เผื่อจะมีอีก ตอนนี้เหลือสิบเจ็ดคนนะ มีอีกหรือเปล่าตัวที่ผมนะ ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าผู้ผู้บ่าวเสื้อส้ม น่าจะใช่นะ โดนโรนใครวะ มันต้องอยู่แถวนี้อะดิใช่ปะ มันน่าจะอยู่แถวนี้อะดิ อยู่ไหนจ้า หนึ่งหนึ่งกับพี่ได้นะ เออด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเจอละ ไม่รู้ตัวนี้ไหมล่ะ มาดิ มาดิ สวยตายเลยว่ะไม่มีทีมหรือเปล่า น่าจะใช่ ทีมตายหมดแล้วอะดิ น่าจะพี่เองแหละเป็นคนเก็บ ตอนนี้ก็เป็นวงสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราหาก่อนว่ามีที่ไหนอีกหรือเปล่าด้านหลังมีหรือเปล่า ด้านหน้าผมว่าน่าน่าจะมีตัวอยู่ที่เมืองนะ เออ เมวอว่ะ เดี๋ยวเราต้อง ต้องใจเย็นๆเหลือแปดตัวเหลือแปดตัว เออมีตัวมีตัว อ้าวแล้วพี่เจอ สวยสิบสามคิว โอ้โหพี่ตึงเกิน ลงหนึ่งสี่เก็บ คนเดียวสิบสามคิว เฮ้ย บ้าไปหรือเปล่าเหลือสี่คนตอนนี้ สี่คนพี่ก็ไม่กลัวหรอก เอาดิ ตีเดียวกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เหลือสามคน เออมีตัวมีตัวมีตัว ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่วะ โหตาฝาดเฉย เฮ้ย มีตัวชุบว่ะ โอ้โหเพิ่งดู ถ้าตัวชุบก็หน้าเมืองด้านหน้าแน่เลยว่ะ ที่ตู้ด้านหน้า เออตัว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  สวยเก็บไปหนึ่ง โอ้โหสิบสี่คิว ตอนนี้ ตอนนี้เหลือสี่คน ผมต้องเก็บอีกสามคนนะถึงจะได้ที่หนึ่ง ก็มาดิครับ ไม่ได้กลัวอะไรเลย สามคนก็มาอ้าวเฮ้ยด้านนอกมีอุ้ยเชี่ยด้านหลัง ใจเย็นใจเย็นมาดิโดด สวยเก็บไปหนึ่ง เหลืออีกสองเหลืออีกสามหรือเปล่ามาดิ โดดอู้หู อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาดิมาดิ ฮะ โอ้โหเฮ้ย ไหน จี เอ็ม บอกว่า ปรับใหม่แล้วไง บอกว่าจับจับไม่ยิงตัวล้ม แล้วเมื่อกี้อะไร โอ้โหเมื่อกี้ผมจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะ ไปยิงตัวล้มเฉย โอ้โหสิบห้าคิว damage ห้าพันนะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยไปละบ๊ายบายเจอกันครับ
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top,
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly.